ขุนศึกเล็กพระจันทร์ฉายคู่มวยในฝัน สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับแฝดกระนวลนะครับนั่นก็คือขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสวยสดงดงามนะครับโดยการหวดก้านคอนะครับชนะน็อกยกที่สามนะครับเพชรสยามนะครับและก็ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของสนามมวยราชดำเนินได้สำเร็จนะครับทำสถิตินะครับ สี่สิบเอ็ด ไฟไร้พ่ายนะครับและรับเงินรางวัลนะครับชนะน็อกนี่หนึ่งล้านบาทนะครับค่าตัวอีก หนึ่งแสน และค่าป้องกันแชมป์อีก หนึ่งแสน บาทนะครับนี่ยังไม่รวมอัดฉีดด้านนอกอีกนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไร้เทียมทานจริงๆนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นี้ในประเทศไทยหรือทั่วโลกนี่เขาก็พร้อมที่จะเจอกับทุกคนอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่น่าจับตามองมากๆนะครับอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับสถิตินี่ สี่สิบเอ็ด ไฟไร้พ่ายนะครับก็ถือว่าชั่วโมงนี้นี่เจอกับใครก็ไม่เสียเปรียบนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับขุนศึกเล็กนะครับก็เป็นแชมป์อยู่สองเส้นนะครับนั่นก็คือแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ประเทศไทยนะครับและก็แชมป์หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เวทีมวยราชดำเนินนะครับเราก็รอดูนะครับว่าในอนาคตของเขาจะเจอกับใครนะครับแต่หลังจากที่เขาชนะเมื่อคืนนะครับทางด้านเพชรบุญชูนะครับก็มือโปรนะครับโปรโมเตอร์ของศึกวันลุมพินีนะครับก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับบอกว่านะครับขุนศึกเล็กนะครับพระจันทร์ฉายนะครับคู่มวยในฝันนะครับโอ้โหหลังจากโพสต์ไปแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าโลกโซเชียลนี่ร้อนระอุเลยก็ว่าได้นะครับคู่นี้นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็มีโอกาสนะครับพระจันทร์ฉายแต่ก่อนนี่แกก็ชกหนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับแต่คราวนี้นะครับพระจันทร์ฉายก็เป็นแชมป์โลกวันแล้วนะครับเราก็รอดูนะครับว่าคู่นี้จะมีโอกาสเจอกันในอนาคตหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับถ้าถามว่านะครับในกติกามวยไทยนะครับในไฟต์ต่อไปในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับเขาจะเจอกับใครอีกนะครับในประเทศไทยก็ถือว่าในรุ่นนี้พิกัดนี้นี่ก็ปราบมาหมดแล้วนะครับแม้แต่กุมารดอยเองนะครับก็แพ้มาแล้วนะครับก็โดนขุนศึกเล็กนี่หวดมาแล้วนะครับก็ถือว่าในรุ่นนี้พิกัดนี้เขาไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับในประเทศไทยก็ถือว่าเบอร์หนึ่งนะครับในรุ่นนี้ถามว่าในไฟต์ต่อไปนะครับเขาจะเจอกับใครนะครับบูมเด็กเซียนนะครับหัวหน้าค่ายนะครับก็ได้เปิดใจนะครับบอกว่าในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดนี้พร้อมให้ขุนศึกเล็กนะครับสู้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในศึกในสายหรือต่างศึกต่างสายก็ตามนะครับพร้อมที่จะเจอหมดทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นวันชัยน้อยนะครับที่แฟนมวยหลายคนอยากให้เขาเจอกันนะครับและมีแฟนมวยหลายคนนะครับก็อยากให้เขาเจอกับยอดมวยชาวญี่ปุ่นนะครับนั่นก็คือนาดากะนะครับถ้าเขายอมปล่อยมาชกในหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับบูมก็บอกนะครับว่าพร้อมที่จะบีบขุนศึกเล็กนะครับให้ไปชกในหนึ่งร้อยสิบเจ็ดได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าคู่นี้ในอนาคตจะมีโอกาสเจอกันหรือไม่นะครับก็มีแฟนมวยหลายคนนะครับบอกว่าถ้าเก่งจริงทำไมไม่ไปชกรายการวันลุมพินีนะครับก็เจ้าขุนศึกเล็กนี่ก็ไปชกมาแล้วถึงสามไฟนะครับและก็ชนะทั้งสามไฟด้วยนะครับแต่นะครับเจ้าตัวนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นมวยสไตล์ฝีมือนะครับเพื่อความสบายใจของตัวเองนะครับถึงแม้ว่าจะชกในรายการศึกวันลุมพินีนี่ค่าตัวจะแพงนะครับและมีลุ้นโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท ทุกไฟนะครับแต่น้องมันนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นมวยฝีมือนะครับอาจจะชกไม่ค่อยสนุกนะครับชกไม่ค่อยถูกตลาดของวันนะครับถ้าชกไปแล้วอาจจะโดนแฟนมวยตำหนิว่าถอยหรืออาวุธอย่างนั้นอย่างนี้นะครับสู้ออกมาชกตามสไตล์ตัวเองที่ตัวเองถนัดดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับขุนศึกเล็กก็มาชกในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นี่ก็ถือว่าค่าตัวนี่ก็ไม่น้อยเลยนะครับค่าตัว หนึ่งแสนนะครับอย่างเมื่อคืนนะครับป้องกันแชมป์อีก หนึ่งแสนนะครับแล้วก็ชนะน็อกได้อีกหนึ่งล้านบาทนะก็ถือว่าสุดยอดนะครับก็หลังจากนี้นะครับเราก็รอดูนะครับว่าระหว่างขุนศึกเล็กนี้และพระจันทร์ฉายในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับพระจันทร์ฉายนี่ก็ออกมาเปิดใจนะครับบอกว่านะครับเปิดมาเจอแต่ข่าวพระจันทร์ฉายขุนศึกเล็กนะครับตอนนี้นะครับผมจะเอาอะไรไปสู้น้องเขาล่ะครับนี่ก็พระจันทร์ฉายนี่ก็เรียกว่าโพสต์เล่นๆนะครับแซวน้องเล่นๆนะครับอันนี้เราก็รอดูนะครับในอนาคตนี่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับถ้าขุนศึกเล็กนี่ก็พัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ขยับน้ำหนักอะไรนี่ทุกอย่างลงตัวนี่ไม่แน่คู่นี้นี่ในช่วงปีสองปีนี้อาจจะได้เจอกันก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ ฝากไว้ด้วยครับ